Dragon Ball Legends
ไม่ให้หนีหรอก เอานี่ไปกิน ไม่เป็นไรแล้วนะนะ
เจ้าไม่มีทางหนีพ้นหรอก
มาจบเรื่องนี้กัน
ไม่ให้หนีหรอก เอาไปกิน
ตายซะ
พวกที่กล้าต่อต้านมันก็เป็นแบบนี้แหละ
เจ้าพวกชั้นต่ำ
ไม่ ฉันจะเป็นคนปกป้องเอาไว้เองฉันไม่ยอมแพ้หรอกรับไปซะปืนใหญ่กาลิก
คงต้องใช้วิธีนี้แล้วสินะ
จะหนีหรือไงจะไปไหนเชื่อทุกคนขอพลังด้วยเถอะ เอาล่ะทุกคน จัดการซามัสกัน เฮ้ยคนที่เชื่อมั่นแค่ตัวเองแบบแกนะไม่มีทางที่ฉันจะแพ้หรอก
Legendary Finish Dragon Ball Legends สามารถโหลดได้ที่ App Store และ Play Store